สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Kamen Rider เอ้ย Kamen Rider Super Climax Heroes นะครับ นี่ผมก็จะมาเล่น ใครดีวะ เล่น Decade ดีกว่าครับเจอกับโตโทนนะ
通りすがりの仮面ライダーだ。覚えとけ。
เล่น Decade ต้องเจอกับตัวอะไรดีวะตัวที่มันแบบเล่นโหดๆอ่ะ นี่เลย
戦い。
ステージを選んでくれ。
มาเลยด่านนี้เลยโอ้โห
俺とやろうってか。
ラウンド。
มันเป็นเลยเนี่ย
ファイト。
ขัดขืนเหรอขัดขืนอ่ะโอ้โห ต้องอย่างนี้
まだまだ。
มาเลย
クライマックスタイム。
まだまだ。
โอ้ นี่ จัดคันนี้ไปหน่อย ทำมาต้อย
KO
เชล ไม่ตับ
ラウンド2ファイト。
เพื่อ ตามมาเลย ไปดูคลิป
クライマックスタイム。
これが俺とお前の力だ。
นี่
KO
พอจะใช้ท่าเป็นละ
ウィナー。
ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ